เดินทางไกลก็อุ่นใจได้ ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ทุกที่ทั่วไทย เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ฮู้บ่ว่าผู้มีสิทธิ์บัตรทอง 30 บาท หากเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วเกิดภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือบ่สำบาย สามารถใช้บัตรประชาชนแสดงโตเพื่อเข้ารับบริการได้ทันที ที่หน่วยบริการในระบบบัตรทองใกล้เฮา โดยบ่เสียค่าใช้จ่าย บ่ต้องกลับไปรักษาที่หน่วยบริการประจำ รับบริการได้ถึงแม้ว่าบ่ได้อยู่ในพื้นที่สิทธิ์ของเจ้าของ ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลรัฐและคลินิกในระบบบัตรทอง สอบถามเพิ่มเติม โทร สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช. 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือ สิทธิ์เพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิด และตลอดช่วงชีวิต ให้มีคุณภาพและทั่วถึง